รอบก่อนตอนที่ผมทำคลิปรีวิวฮักไปเนี่ยใส่เป็นเกียร์คลาม Mighty ใช่ไหมซึ่งก็ลองไปเล่นทั้งใน PVP PVE แล้วรู้สึกว่า performance ของฮักใน PVE มันดูดีขึ้นมากเลย แล้วก็แบบพวก skill animation อย่างเงี้ยมันดูเหมาะกับการเล่น PVE ขึ้นมากๆ เทียบกับยูนิฟอร์มเก่าอะนะ ผมเลยลองเปลี่ยนเป็นเกียร์ม่วงจากตอนแรกเนี่ยใส่เกียร์คลามมานานมาก แล้วตอนนี้มันลดราคาถอดเกียร์อยู่ผมเลยลองเปลี่ยนเป็นเกียร์ม่วง Mighty ซึ่งแน่นอนแหละพอเปลี่ยนเป็นเกียร์ม่วง Mighty นะครับมันจะมี buff damage จาก ไอ้ buff 0.9%อะไรเงี้ยมาให้แต่ว่ามันก็จะเสีย เลือด ซึ่งฮักมันคิด damage จากเลือดใช่ไหมมันเสียเลือดประมาณ 32%ซึ่งตอนแรกผมมีเลือดฮักอยู่ประมาณ 20,000 ไม่ใช่ 20,000ดิ 200,000 กว่าๆแล้วตอนนี้เหลือแค่ 19,000 หมื่นนี่แหละเหลือแค่ประมาณ 190,000 นะครับ ซึ่ง คือมันก็ เหมือนเสียพลังโจมตีไปแต่ว่าได้ buff เกียร์ที่เป็น buff เพิ่ม damage มาอีกทีหนึ่ง ผมคิดว่าเกียร์ม่วงดีกว่าถ้าเกิดจะเอาไปเล่นใน PVE อะนะซึ่งตอนนี้เนี่ย PVE มันไม่ค่อยไหวแล้วอะหมายถึงว่าตัวละครโหดๆมันเยอะเกินฮักมันพอสามารถเล่นได้ในแบบบางโหมดถ้าเกิดแบบตัวละครใน After Battle โดน debuff อะไรเงี้ยแต่ว่าใน Timeline Battle ก็คือไม่เจอเลยถึงแม้ว่าตัวละครมันยังจะเล่นได้ดีอยู่บ้างส่วนถ้าเกิดใครอยากลองเอาฮักไปเล่นใน PVP เนี่ยก็จะแนะนำเป็นเกียร์ Conquest หลอมนะครับดีที่สุดแล้วสำหรับฮักเท่าที่ผม ลองมาแล้วก็เท่าที่ไปสอบถามสาย AC สาย PVP มานะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเอาไปเล่น PVE ซึ่งผมคิดว่าฮักยูนิฟอร์มนี้น่าเอาไปเล่นใน PVE มากกว่าก็ลองดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วกันถ้าเกิดใครมีด็อกออกอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำฮักนะครับแต่ถ้าเกิดใครกำลังหาวายไลท์แดงเก่งๆราคาถูกฮักก็ดูเป็นตัวละครที่น่าปั้นในระดับหนึ่ง ก็ดูดีสุดแล้วอะตอนนี้เพราะว่าวายไลท์แดงเนมอร์อะไรก็ไม่น่าปั้นแล้วคาเนตก็ PVP ใช่ไหมล่ะ ด็อกออกมันก็เก่าแล้วแถมมันก็เล่นยากมากอะไรเงี้ย คะแนนใน ABX ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสมากผมว่าฮักมันก็พอเล่นได้แต่ถ้าเกิดจะเน้นคะแนน ABX จริงๆเนี่ยยังไงด็อกออกก็ดีกว่าฮักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฮักมันคิด damage จากเลือดใช่ไหมล่ะเลือดใน ID ผมมี 81% ซึ่ง เท่าที่ผมลองเล่นมาถ้าเกิดเลือดคุณมีน้อยแบบน้อยเหี้ยๆน้อยแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆอ่ะ น้อยมากๆในที่นี้ผมหมายถึงแบบ ต่ำกว่า 20% หรือบางคนแม่งเป็นเลขหลักหน่วยอ่ะอันนั้นก็อาจจะทำให้ฮักคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แรงเท่าด็อกออกหรือว่าด็อกออกมันจะดูเก่งกว่าฮักมากๆแล้วถ้าเกิดสำหรับคนที่มีเลือดในระดับหนึ่งอ่ะ ฮักมันจะ perform ได้ดีกว่ามากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ถึงฮักมันดูเก่งก็จริงแต่พอการ์ดเราไม่ได้บิวเลือดมาหรือว่าบางคนเป็นแบบเน้น PVE อย่างเดียวไม่ได้สนใจเลือดไม่ได้สนใจป้องกันหรือว่า crowd control time สำหรับสาย PVP เลยเนี่ยฮักก็อาจจะดูเป็นสาย PVE ที่มันต้องมีการ์ดที่สามารถอวย PVP ได้ในระดับหนึ่งงงปะวะแต่นั่นแหละมันก็อาจจะเป็นเหมือน tough choice นะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบเอ้ยกูอยากได้ฮักไปลง PVE ว่ะแต่แบบ เลือดกูมีน้อยอะไรเงี้ยแล้วกูต้องทำยังไงกูต้องไปบิวเลือดมาเพิ่มหรอหรือว่ายังไงแต่ผมว่าถึงเลือดน้อยมันก็ยังเล่นได้ในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่ายิ่งมีเลือดเยอะมันยิ่งจะเก่งนะครับแบบอย่างID พี่ในกิลผมอะไรเงี้ยหรือว่า ID ของ คนที่รู้จักที่อยู่ในกิลเก่า มีเลือด100 ล้านอะไรเงี้ยไม่ใช่100 ล้านดิอะไรนะมีเลือด 100% บวก แล้ว ฮักก็สามารถทำคะแนนได้ดีกว่าคนที่แบบมีเลือดแค่แบบ 50% หรือว่า 40% มาลองในดอมมูนะครับ ฮักเนี่ยสามารถใช้เป็น lead ตัวเองได้นะ เพราะว่ามันมี lead ที่เพิ่ม HP พอลองเปลี่ยนจากเกียร์ม่วงเป็นเกียร์ครามเนี่ยรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแน่นอนมันลงดีกว่ามากๆ เพราะว่าเกียร์ครามถึงมันจะได้เลือดก็จริงแต่มันไม่มี buff เพิ่ม damage นะครับ buff ของเกียร์ม่วงเนี่ยมันมีทั้ง buff เพิ่ม damage แล้วก็ buff ที่มันไม่สนการลด damage ของบอสซึ่งบอสในดอมมูมันจะลดทั้ง pierce damage แล้วก็ลด damage output ของเราด้วยนะครับซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเกียร์ม่วงมันถึงเหมาะกับบอสดอมมูนะครับจริงๆตัวมันสามารถเล่น one time ได้แต่ว่า ตอนที่เรามี skill tier 3เนี่ยโอกาสที่ one time มันจะลั่นค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันกระโดดไปสูงมากมันใช้เวลากว่าจะลงอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฮักมันอึดมากนะครับลองดูมันจะมีฉากที่ผมแบบโดน damage เข้าไปเยอะๆเนี่ย อ่ะเห็นไหมเลือดมันเด้งขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัว PVE ที่แบบ ไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะตาย ไหมอะไรเงี้ยคือแน่นอนว่ามันสามารถตายได้แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอื่นๆอย่างเงี้ย ผมว่าฮักเป็นตัวละครที่เล่น PVE และอึดมากๆที่สุดตัวหนึ่งแล้วเผลอๆจะอาจจะที่สุดในเกมเลยก็ได้นะครับคือแบบ อย่างมูนไนท์หรือกัปตันมาเวลหรือโอดินอะไรเงี้ยมันมี heal เรื่อยๆก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้อึดเท่านี้นึกออกไหมฮักมันมีทั้ง auto heal แล้วก็มีแบบเหมือนมันจะ เด้งเลือดขึ้นมาไปเยอะครั้งหนึ่งถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ว่าไปซึ่ง ผลลัพธ์ในดอมมูนี่ถือว่าประทับใจ นะครับลงได้ดีในระดับหนึ่งไม่ใช่ดีที่สุดแต่ทำได้ดีมากๆตอนมี skill tier 4มันจะแรงมากๆนะครับแล้วก็ เล่นง่ายด้วยนะครับมันเล่นง่ายมากๆเดี๋ยวจะลองไปเล่นใน ABX ABL ด้วยบอกเลยว่ามันเล่นง่ายกว่า Doc Ock แบบ20 เท่าเลยนะครับแบบง่ายกว่ามากๆแล้วก็พูดตามตรงว่าในเรื่องของการทำคะแนนเนี่ยมัน ผมเล่น Doc Ock ไม่เก่งแล้วกันผมเลยเล่นฮักได้มากกว่าถึงแม้ว่าจะใส่เป็นม่วง Mighty ไม่ได้มากกว่าสิเล่นได้ประมาณเท่าๆกันนะครับ เพราะว่า Doc Ock ผมเล่นไม่เก่ง ถ้าเกิดคนที่เขาเล่นเก่งๆเนี่ยยังไง Doc Ock ก็ได้มากกว่า อันนี้มาลองในนาวด่าน 94 นะครับ ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรแล้วก็มันเป็นเกียร์ม่วงด้วยเกียร์ม่วงไม่ใช่เกียร์ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฮักเนี่ยมีข้อเสียมากๆ อย่างหนึ่งก็คือตัวมันมี iframe น้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีการ guard break เพราะฉะนั้นเนี่ย skill 5 ตอนที่มันฉีดค้างเนี่ย เวลาแบบโดน skill guard break หรือว่าโดน stun โดน CC จากบอสเนี่ย มันก็จะสามารถinterrupt ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นเหมือนข้อเสียเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียขนาดนั้นก็คือ skill tier 3มันนานมาก กว่ามึงจะกระโดดขึ้น กว่ามึงจะกระโดดลงเนี่ยบอสแม่งทำอะไรต่ออะไรเสร็จไปหมดแล้วนะครับ ก็คือหมายถึงว่ามันแหละมันใช้เวลานานมากแล้วมันค่อนข้างที่จะลีลาบางทีถ้าเกิดเรา ไม่รู้ดิ มันค่อนข้างที่จะลีลาแล้วมันขัดใจอะมันไม่แบบมันไม่รวดเร็วมันไม่แบบ มันต้อง delay เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่ง มันอุตส่าห์ปรับฮักให้ skill มันดูกระชับขึ้นเยอะมากเล่นใน PVE เยอะมาก แต่มันดันมี skill tier 3ที่มันแบบโอ้ยขัดใจมากนะครับ อันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าแบบ มันขัดใจอ่ะมันควรจะเปลี่ยนให้มันดูแบบมันดูใช้ง่ายดู smooth กว่านี้นะครับ ในภาพรวมการลงบอสเนี่ยถือว่าโอเคนะผมลงด่าน 94 เนาซึ่งก็ไม่ได้ยากมาก ยังถือว่าลงได้โอเคเลย ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ที่แบบลงชั้นแรกๆอะไรเงี้ยเนาเมฟิสโตกอหรือแม้แต่แบบอัลตรอนแคงจีนอะไรเงี้ยง่ายๆชั้นแรกๆสบายๆนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียเพราะว่า ผมรู้สึกว่าฮักเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคอลเลกชันนะครับผมมีคอลเลกชันเจาะเพิ่ม 3%มีโจมตีเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าโจมตีมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะฮักตีเป็นเลือดนั่นแหละแค่จะบอกว่ามันลงบอสได้ลงบอสได้ดีนะครับในดอมมูก็ลงได้ดีแต่ว่าในบอส Legend เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปด่านสูงๆหรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายไต่บอส Legend แบบต้องการจะไต่แบบจีนเกรชั้น 50-60 แข่งชั้น 70-80 อะไรเงี้ยคือเลยกอขึ้นไปอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่ม struggle แล้วนะครับ อ่ะอย่างอันนี้ลองมาเล่นจีนให้ดูซึ่งจีนเนี่ยผมใช้ด็อกออกผ่านยังยากมากๆเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเล่นดีๆมันพอลงผ่านอยู่เพราะว่าด็อกออกส่วนใหญ่มันจะตายเพราะว่ามัน รับ damage จีนไม่ไหวหรือแบบเล่นพลาดอะไรเงี้ยคือฮักมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องตายแน่นอนเพราะว่าฮักมันอึดมากถ้าเกิดเราเล่นดีๆเนี่ย มันเอาตัวรอดง่ายกว่าด็อกออกแต่ว่า damage output ออกมาหรือว่า damage ที่ฮักมันทำออกมาเนี่ยมันแรงนะแต่ว่าพอเราอยากจะไปเล่นในแบบ end game content หรือว่า content ที่มันยากมากๆที่มันต้องใช้ตัวละครเฉพาะทางจริงๆเนี่ยผมว่าฮักมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเป็นสายลงบอสได้ดีขนาดนั้นคือมันเป็นตัวละครที่แบบมันไฮบริดนะมันเป็นตัวละครที่สามารถลงได้หลากหลายโหมดมากแล้วมันก็เก่งในหลากหลายโหมดมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะไปเจาะจงโหมดแบบโหมดใดโหมดหนึ่งมันก็จะไม่ไหวนะครับ ใน ABX เนี่ยค่อนข้างประทับใจในระดับหนึ่งนะครับคือ ไอ้พวกนั้นเนี่ยก็คือแบบคอลเลกชันก็น่าจะสูงมากๆนะครับแล้วก็เป็นเกมม่วงวิลเลียนเลือดก็น่าจะมีเยอะกว่าผมนะครับแต่ แล้วก็ รู้สึกว่าน่าจะต้อง delay บอสได้สวยๆด้วยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า คลิปที่เอาให้ดูอยู่เนี้ยมันไม่ใช่ perfect run ก็คือไม่ใช่ตาที่ผมเล่นออกมาได้ perfect ที่สุดแต่ว่าเป็นเหมือนสามารถเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าเอ้ยฮักเนี่ยแม่งมันเล่นง่ายนะเว้ยมันเล่นง่ายแล้วก็ ทำคะแนนออกมาได้ดีนะครับคือถ้าเกิดเทียบกับ Doc Ock เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเล่นง่ายกว่า Doc Ock แบบมากๆนะครับถึงแม้ว่า คะแนนในบางเคสมันจะ สู้ Doc Ock ไม่ได้คือในโดยทั่วไปมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบบางคนอาจจะพอเล่นได้แบบใกล้เคียงกันอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมเล่น Doc Ock ไม่เก่งนะครับฮักมันเลยแบบมันเลยดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการดันคะแนนจริง Doc Ock มันดีกว่าเพียงแต่ว่าฮักเนี่ยมันเล่นง่ายกว่ามากนะครับคนเคยมาคอมเมนต์ช่องผมว่าเอ้ยเนี่ยผมก็ใช้ฮักอยู่นะโอ้โหคือมันเก่งมันเล่นง่ายกว่ามากอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวละครอเนกประสงค์มันคล้ายกับตันมาเวลที่มันดูดีกว่ากัปตันมาเวลเพราะว่า ผมไม่รู้สิผมว่าฮักมันดูหน้าบ้านกว่ากัปตันมาเวลนะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันลงได้หลากหลายโหมดแบบหลากหลายโหมดจริงๆมันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเกียร์เลือกอุปกรณ์ให้มันถ้าเกิดเราอยากเอาลง PVP เนี่ยก็หาเป็นเกียร์ Conquest เกียร์ อะไรนะ Refinement มาใส่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากเอาลง PVE เนี่ยก็มี option ให้เลือกหลากหลายนะครับแต่ว่าเกียร์ม่วงก็น่าจะดูดีสุดเพราะว่ามันเล่นได้ทั้งใน ABX ABL นะครับดอมมูแถมมีเงื่อนไขเยอะมากเงื่อนไขใน Polygen ก็เยอะเงื่อนไขใน ABX ABL ก็เยอะนะครับ แล้วก็ combo ใน ABX เนี่ยผมก็จะแนะนำให้กดทุก skill เลยแล้วก็มาลงที่ skill 5นะครับแต่ว่าเราจะเน้น 3 4 5 เป็นหลัก skill 1 กับ 2 ตัดเอา buff ให้เป็น tier 4เฉยๆนะครับหมายถึงว่าตัดเอา buff ให้มันได้ skill tier 4เร็วๆนะครับแล้วก็ตอนที่ skill 5 เรา cooldown เหลือ 4 วิหรือว่า 3 วิเนี่ยให้เรากด skill ulti ขึ้นไปเลยนะครับเห็นไหมแล้วพอ ulti เราลงมาปุ๊บเราก็จะพอที่จะสามารถ combo ได้ combo ถัดไป อันนี้คือมันเป็น หลักการที่ผมใช้คิดก็คือพอ skill 5 cooldown เหลือประมาณ 4 หรือ 3 วิเนี่ยก็จะ ulti ขึ้นไปเลยนะครับผม แล้วก็นั่นแหละไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ Striker ก็ใช้เป็น Ghost Rider หรือว่า Black Widow ก็ได้เพราะว่า Striker มันใน ABX มันค่อนข้างที่จะ flex นะครับผมแล้วก็ มัน Instinct มันตรงสายด้วย แล้วก็ฮักเป็นตัวละครที่มีสกัดบอสทั้งใน ABX แล้วก็ ABL ครบทุกซีซั่นคือ 6 อย่างมีหมดเลยนะครับ Fracture Snare Shock Silent อัมพาต Paralyze แล้วก็ Burn คือเผาไหม้นะครับ มีครบหมดเลยซึ่ง Doc Ock ไม่มีนะครับ คือ Doc Ock เนี่ยอย่าง weak เผาใช่ไหมมันก็ต้องใช้ Strike ตัวของ Ghost Rider มาเป็น Striker ใช่ไหมแล้วก็ เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเกรดของ Doc Ock อ่ะมันขึ้นไม่เหมือนชาวบ้านเขาหมายถึงว่าเกรด skill tier 4การที่เราจะ ทำให้ skill tier 4มันสามารถกดใช้ได้ตอนที่เราจะต้องการที่จะสกัดบอสมันไม่ใช่เรื่องที่ทำง่ายเหมือนตัวหลาย ๆ ตัว เช่นแบบลูน่าอะไรเงี้ยหรือว่า Gladiator แล้วก็ ต่อมานะครับใน ABL เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่า โอเคฮักมันเก่ง แต่ว่ามึงยังสู้Doc Ock ไม่ได้ คือ ใน ABX เนี่ยคะแนนฮักมันโอเคมากๆเลย คือแบบบางคนมันชนกับ Doc Ock ได้เลยนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะห่างกันไม่มาก แต่ว่า พอมาเป็น ABL เนี่ยมันทำให้เห็นได้เลยว่าฮักเนี่ยมันเก่งก็จริง แต่ว่ายังไง Doc Ock แม่งก็ยังเป็น meta อยู่นะครับ ด้วยความที่มันมีmechanic อะไรที่มันต่างกันอะไรเงี้ย แล้วก็การคิดวิธีการเล่นอะไรเงี้ย ABL มันไม่เหมือน ABX นะครับ ABX มันง่ายกว่ามากๆ คือฮักมันเก่งแต่ว่า Doc Ock มันยังทำคะแนนได้มากกว่าอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นสิ่งที่มาบอกเฉยๆเผื่อใครคิดว่าโอเคฮักเนี่ยกูปั้นมาแล้วมันเก่งมาก มันเก่งกว่า Doc Ock แน่นอน มันต้องทำคะแนนได้มากกว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นจริงนะ ยกเว้นว่าเราแบบห่วยจริงๆอ่ะ คือในกรณีนี้คือหมายถึงว่าเราก็ต้องเล่น Doc Ock เป็นในระดับหนึ่งด้วยนะครับอันก็แล้วแต่คน บางคนที่เล่น Doc Ock ไม่เป็นรู้สึกว่า Doc Ock แม่งเล่นยากกว่าอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าโอเคฮักมันเล่นง่ายกว่าทำคะแนนได้เยอะกว่านั้นก็แล้วแต่คุณนะครับ เอาจริงคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวฮักไปก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ได้นานหรอกแต่ว่ามันอยากจะมาทำคลิป follow up อีกทีหนึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยบอกได้ข้างล่างนะครับ แล้วก็คลิปล่าสุดเนี่ยผมรีวิวเป็นเกียร์ครามไปแล้วรู้สึกว่ายังไม่สุดเลยฮักเนี่ยถ้าเกิดอยากลองเล่น PVE จริงๆเนี่ยต้องลองเกียร์ม่วงผมเลยมาลองเกียร์ม่วงให้ทุกคนดู ในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้หรือว่าชอบแบบแนะนำตัวละครหน้าปั้นสำหรับมือใหม่หรือตัวละครราคาถูกๆอะไรเงี้ยก็บอกได้แต่ว่าพูดตามตรงว่าตัวละครที่มันเก่งหาง่ายและเป็นตัวฟรีเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ แนะนำให้ปั้นตัวละครที่มันเก่งและได้ใช้จริงๆ ไม่ว่าตัวละครมันจะราคาแพงหรือต้องหามาจากไหน ผมแนะนำเสมอว่าไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า เลือกตัวละครให้ดีที่สุดสำหรับคุณครับ ซึ่งฮักถามว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไหม เป็นตัวเลือกที่ดีในระดับหนึ่ง แต่ถามว่ามันเป็น top tier นั่งอยู่บนบัลลังก์ตัวละครที่ เก่งที่สุดในเกมไหมไม่ แต่มันอยู่รองจากนั้นนิดเดียวนะครับ มันเป็นตัวละครที่ผมว่าใช้ได้เลยสำหรับคนที่แบบต้องการหาตัวละคร มาแบบ ช่วยไต่ ID หรือว่าช่วย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยเริ่มเล่นในตอนแรกๆ หรือว่าเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นเกมอะไรเงี้ยคือผมรู้ว่าฮักยูนิฟอร์มนี้อาจจะไม่เท่อาจจะไม่ใช่ สไตล์หรือว่ารูปลักษณ์ที่คุณชอบ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการหาตัวละครที่มันมีประโยชน์แล้วก็ใช้งานได้เนี่ยฮักเป็นหนึ่งในตัวที่ผมแนะนำนะครับ แนะนำจริงๆตัวฟรีอย่างที่บอกตัวฟรีหาง่ายมันมีไม่ค่อยเยอะที่มันเก่งจริงๆนะเพราะว่าเกวนก็ไม่น่าปั้นนะครับหลายตัวไม่น่าปั้นแบล็คแพนเทอร์มันก็เฉยๆมูนไนท์ก็ไม่น่าปั้นแล้ว น้อยมากที่จะนานๆทีจะมีตัวฟรีหาง่ายแล้วไม่ใช่ชุดเทศกาลนะอย่าง Ghost Rider มันเก่งมากก็จริงแต่มันเป็นชุดเทศกาลนะครับ ใน ABL ถือว่าไม่แย่นะครับ คือผมคิดว่าถ้าเกิด ID คุณ ปั้นไว้แน่ในระดับหนึ่งเนี่ย ผมการันตีเลยว่ายังไงก็ต้องเกิน 10 ล้านแน่ๆหรือไม่ก็ใกล้เคียงนะครับ คือถ้าเกิดใครหวังว่าแค่จะเอาแค่ 6 ล้านเนี่ยยังไงก็เกิน 6 ล้านแน่นอนนะครับ ไม่ว่า ID คุณจะเป็นประมาณไหนคือมันก็ไม่ใช่แบบ ID เริ่มใหม่ ถ้าเกิด ID คุณแบบมีการ์ดในระดับหนึ่งมีเกียร์อะไรเงี้ย มีของในระดับหนึ่งผมว่ายังไงมันเกิน limit 6 ล้าน 7 ล้าน 10 ล้านใน ABL แน่นอน